เอ๊ะ กดlike กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อ่า แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นคลิป V ไฟ ระหว่าง clan เมกาคอนนี่และ clan แอนิเมชั่นของคุณตานั่นเองอ่ะคนที่
เย่
deck ที่ทุกคนให้ความสนใจกับของพี่โอ๊ตเป็นอย่างมากเลยเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
เย่
deck คุณตาเนี่ยเล่นยังไงอ่าหลังจากที่ทุกคนแบบเห็นเพิ่งเห็นไปแค่คลิปเดียวเนาะ
ใช่เห็นได้คลิปเดียว
อย่างน้อยไปเดี๋ยวต้องมีอีกค่ะเดี๋ยวได้รู้ว่ามันเก่งไหม แล้วเมกาพี่ยาจะสู้ไหวไหมกับ
ใช่
deck ที่แบบว่า ทุกคนบอกว่า deck ลูกเมียน้อยไม่เก่งนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่า
ฮึมว่าตัวเองลูกเด็กลงไปน้อยเด็กฉันไม่มีอะไรเลย <laughs> เด็กฉันไม่มีอะไรเลย
มาเรามาหาคนเริ่มก่อนหลังกัน
อ๋อโอเคได้ครับผม
ลูกเต๋า
เม็บ
ได้เจ็ด
ได้เจ็ด
ไม่เอาน้อยกว่าเจ็ดนะ สาม
ในสามพี่โอ๊ตเริ่มก่อนนะครับผม
แพ้แล้วสินะ
อ่าอย่างที่พี่โอ๊ตเคยบอกทุกคนไปนะครับสำหรับใครที่รู้เนาะเด็กคุณตานะครับเมื่อเริ่มก่อนนะครับจะเก่งขึ้นทันทีแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้องห้ามมือเน่าด้วยนะ
เปลี่ยนสาม
เป็นหนึ่งครับผมก็ไม่เห็นจะต่างกันเท่าไหร่
โอเค ได้อยู่
ไม่ได้เลยเดี๋ยวยังขาดของไปสองสามใบอืมบอกว่าพี่โอ๊ตจะต้องหามาให้ได้ครับ ด้วยความสามารถในการฟาร์มเล็กนี้
เริ่มเลย
Stand up Vanguard ครับผมพี่ว่าเป็นการเริ่มต้นของตำนานไลท์อซูเรน
แมชชีนิ่งวอเตอร์แอนค่ะ
เดี๋ยวผมพี่ว่าเริ่มก่อนนะครับ Draw อืมไลท์เป็นจอมมันตัวน้อยอาดาคาวะอ่ะอ่านยากจังเลยไลท์เป็นอาโกจังแล้วกันนะครับ ตัวเริ่มจนหนึ่งครับผม อืมอ่าโอ้ยมาช้าไปเนาะลูกผ่านเลยครับ
เข้าเทิร์นจัวหนึ่ง ไลท์สเตลเมดิพีทจัวหนึ่งค่ะ หยิบคลิกชิลหนึ่งใบ
อืม โอเคครับผม
ต่อฮิตมีสกิล
อีกแล้วเจอสามอีกแล้ว ไม่ป้องกันหรอครับ
ได้เช็คดอพลังแวนการ์ดจัวหนึ่งนี่พีจีแล้ว
โอ้ยมีดอกพีจีด้วย ได้ไปเช็คครับ โอ้เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ
เอามาทำอะไรล่ะครับ เอามาทิ้งคอร์สพีจี
ไม่เข้าสู่
เอ๊ะโอ้ยติดนะโอเคครับเธอหนึ่งพี่ครับโจหนึ่งใบ อืมพี่ว่าเล่นเป็นคาสมิละกันจากนั้น
ไม่เจอ
สกิลเปิดเจ็ดครับผม หยิบออเดอร์หนึ่งใบขึ้นมือได้ค่ะ
เอาเดี๋ยว
เออไม่ใช่ นั่นมันคลิปชิวนะ แต่นั่นมันก็เป็นบิสออเดอร์นั่นแหละ ไม่มีครับผม
พี่ย่ามีมือต้องเก้าใบนะจะมาตีมือพี่ย่าแตกได้ยังไงฮะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ก็ตีอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวพี่มีแค่ตีและตีและตีครับผมทำได้อย่างเดียวครับ คอเป็นซูบารุครับ แล้วก็เรอเดอร์ครับผมคิซูน่ามิวสิกครับ สกิลตัววันหนึ่งครับผม ได้เปิดห้าครับ แล้วก็หยิบหนึ่งใบขึ้นมือได้ อืม เอาใบนี้ขึ้นมือแล้วกัน ที่เหลือเข้ากองแล้วก็สับเลย ได้มาก่อนได้หนึ่งใบ พี่ว่าต้องหาของเยอะเลยครับ ตอนนี้ของไม่ขึ้น หนึ่งหมื่นโจมตีใส่ vanguard ครับผม
ไม่ป้องกัน
ได้เช็คครับ ไม่มี trigger ครับผม
damage check คีพลัง vanguard
เอิ่ม จะเพลินเลยครับ
อืม stand
ไปแล้ว
จั่วหนึ่งใบ อืม ride ค่ะ เป็น Machining Mantis หนึ่ง counter blast ค่ะ ดูการ์ดหกใบ ห้า หก ไม่มีเกสะ พลังเพิ่มขึ้นหกพัน หกพัน
เงียบ อะไรครับ
ข้อบอดี้เจิร์กใช้ skill หนึ่ง soul blast ค่ะ พี่โอ๊ตทิ้งกองตัวเองให้หนึ่งไปค่ะ
เป็น heal trigger ครับ
อ่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ บอกบวกหกพันเฉยๆไม่ได้ soul charge อืม battle เลย
อะไรครับ
ตีใส่ vanguard ค่ะหมื่นสี่
อืม
ขอห้าพันเลย
ไม่ป้องกันครับ damage check โอ้ไม่นะ
โอเค นี่เป็นการโม่ heal trigger ออกไปเพื่อเป็นเปิดช่องนี้ให้ต่อมแดมหมื่นห้าตี van
ไม่กาดครับผม
เช็คเกสาม
damage check ครับ ไม่มี trigger ครับผม
ผ่าน turn เลยค่ะ
เริ่มด้วยครับตัวหนึ่ง และเป็นเจ้าที่เดอะซีรีส์คุณตาครับผม Imaginary Gift Force ทูครับ ที่ vanguard จากนั้นครับคุณตาลง van บวกห้าพัน การ์ดใน soul อ่าเกรดสองถือว่าเข้า soul เนาะ แล้วก็ call เป็นอาโกะครับ อาโกะ skill ครับเปิดห้าหาลิงโกะ
ไม่เจอ
<coughs> ไม่มีครับ เอฟ เดี๋ยวเราก็ call ทาเอะครับ skill ของทาเอะทิ้งมือหนึ่งตัวทิ้งคีครับ หยิบเป็นคิซูน่ามิวสิกจากใน drop zone ขึ้นมือครับผม เราก็เล่นเลยครับคิซูน่ามิวสิกสวัสดหนึ่งครับผม
ไม่เจอ
เปิดห้า
อย่าเจอโบเบิลนะ
<laughs>
ไม่เจอ
ผมไม่ขึ้นมือครับผมแล้วสับกอง เพราะว่าพี่ก็ใส่สี่เนาะ ปรารถนาอีกห้าพันครับผม แม้พี่ว่าจะหาไม่เจอแต่ก็
ตัวฐานะห้าพัน
ขอครับลิงโกะมี ทาโกะครับบวกห้าพัน
ปรารถนาห้าพันกลับมาเอานี้ห้าพันค่ะ
battle ครับผม
โอเคลุกไม่ขึ้นคุณตาลุกไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ เอา van โจมตีใส่คิซาคุครับ ตีเรียกาศครับ สองหมื่นอ่าสองมันจะเป็นสองหมื่นสามแล้วให้บวกห้าพันแล้วก็ตัวของ vanguard บวกห้าพันนะครับ ก็จะเป็นสามหมื่นอ่าสองหมื่นแปดสิ สองแปดตีใส่ข้างครับ
อืม
twin drive ครับผมใบแรกเกณฑ์หนึ่งครับใบที่สอง draw trigger จั่วหนึ่งครับ พลังให้ลิงโกะ หนึ่งหมื่นครับ ตรงนี้ตีครับอยู่ที่สองหมื่นแปดครับ hit มี text hit soul charge หนึ่ง
ให้เลยเพราะตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ไม่มี
soul charge หนึ่งครับผม ใช้ครับเป็นลิงโกครับ สมบรูบูสลิงโกตีจะอยู่ที่หมื่นหกสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งสามหมื่นหกตี van ครับ hit มี text hit พันหนึ่งจั่ว
มือเท่าไหร่
มือตอนนี้มีหกใบครับ
สามหกเนาะ
ใช่สามหมื่นหกพี่โอ๊ตขอ สามหมื่น
พี จี เลยดีกว่าทิ้งคิว
โอเคครับจบ turn แล้วไม่นะคุณตาทำอะไรไม่ได้เลย
สแตนจัวหนึ่ง
ออเดอร์แล้วครับ
อืม ถ้าตอนนี้เล่นแบบนี้ปึ๊บ ไซโคมาทูโพเทควัน พอค่ะเลส
ไม่นะ ไทยของฉัน
อืม
<laughs> ไม่กล้ายืนกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่ บอดี้เจิร์กโซบลัสหนึ่ง ปึ๊บ
เป็นออเดอร์ครับ
เป็น normal มันบอกว่า คู่แข่งส่งนั้นถ้าการ์ดใบนั้นเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่า ซึ่งเป็นเกรดค่ะ <laughs> นับเกรดได้ soul charge โอเคบวกหกพัน
โอเคครับผม
battle สิบสี่ตีแวน
intercept ครับ
van ตีค่ะหนึ่ง counter blast หนึ่ง soul blast
คุณตาครับ
ค่ะ บวกคีค่ะ เป็นยี่สิบสองสองคีบวกหมื่น
Perfect Guard ครับผมทิ้งเป็นคาซึมิครับ
ค่ะคาวินไดร เกตหนึ่ง เกตสาม
ว้าว
สิบเก้าตี vanguard
ไม่ป้องกันครับ damage check heal trigger ครับ heal ได้พลัง vanguard heal เบอร์เบิลอย่างเร็วเลย
คราวนี้เข้า soul ค่ะหงายหนึ่ง damage ผ่านเลย
heal เบอร์เบิลมาทำไมในเมื่อเราก็หยิบแบบไม่ได้อยู่ดี อ่า stand and draw ครับผม ไม่ทำการ ride ครับ call ทาเอะครับ skill ของทาเอะทิ้งมือหนึ่งครับผมทิ้งเป็นลิงโกะครับเอ้ยอาโกะสิ หยิบออเดอร์จาก drop zone ขึ้นมือครับผมแล้วก็เล่นออเดอร์ครับคิโซนามิวสิกครับผม soul blast หนึ่ง เปิดห้าครับ เจอเถอะขอร้องละ ไม่รู้ทำอะไรกินแล้วนะโอ้
ทำอะไรกิน
ตอนนี้ขึ้นมือครับตะกอง แล้วพี่ว่าจะมีข่าวดีบอกพี่ย่าอย่างหนึ่ง ไม่เจออีกแล้วครับตอนนั้นห้าพันครับผม
ทำไม
ตอนนี้เราเนี่ยคุณตาต้องตีไว้แล้วจังหวะนี้ตีครับไทยเอ๋บอกห้าพันกับคุณตาบอกห้าพันครับเป็นสองหมื่นสาม
แวนลุกไม่ขึ้นเข้าเลย
อ่า twin drive ครับ draw trigger ครับจอหนึ่ง พลังให้ลิงโก้ครับ second check ครับ heal trigger ครับ
หิวได้
heal ได้ครับพลังก็ให้ลิงโก้เหมือนเดิมออกจะเป็นสองหมื่น
หนึ่ง damage ชี้ค่ะพลัง vanguard ไปที่สอง
โอเคครับผม
เกรดสาม
ไทยเอจะเป็นสองหมื่นครับโจมตีใส่วันนี้เจอครับผม
สองหมื่นปล่อยใต้ค่ะ
อันนี้จะเป็น หมื่นหกสองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่งสี่หมื่นหนึ่งตีใส่ข้างครับฮิตมีเทค ฮิตเขาต้องมาหนึ่งจั่วไง
นี่เท่าไหร่ มือกี่ใบ
มันตอนนี้มีเจ็ดใบครับ
อืม
<coughs> ขอพี่ว่าจั่วหน่อย
ให้
โอเคครับเขาต้องมาหนึ่งจั่วหนึ่งครับผมเดี๋ยวพี่ว่าเช็คก่อนนะ ใช่ถูกต้องครับ เมื่อโจมตีฮิตหรือบูฮิตใช่จั่วหนึ่งครับผมจั่วเทพสุดยอด
โอเค
ตัดเลยครับผม
สแตน จัวหนึ่ง มือพี่โอ๊ตกี่ใบคะ
ตอนนี้จะมีอยู่ที่แปดใบครับผม
ไลท์ค่ะ เหลือเจ็ดเดี๋ยวนี้ค่ะ โปรเทค
เดี๋ยวขอทิ้งเป็นดอททิกเกอร์ห้าพันละกัน
โอเค ไม่บวกพลัง สกิลเวนเก็บหนึ่งใบเข้าโซ่ บวกห้าพันตามจำนวนยูนิตที่เลส มีอยู่ห้าใบบวกไปสองหมื่นห้า
อืม
แตกบิทเทิล
ใจร้ายอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่นะไทยของฉัน โอ้ไม่ใช่แค่ไทย ไม่ต้องยืนกันแล้ว
อะไร นิดเดียว อืม
อ่ะคนนี้ยี่หมื่นสามนะ
ใช่ค่ะ นี่ ตี
ไม่เข้าใครเลย
คิดก่อน ถ้าโซบาร์ด้วยจะได้ อ่ะ โซบาร์เลย บวกหกพัน
ได้ครับ
แมทเทิล สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นห้า ตีแวนการ์ดที่มีสกิล
ไม่กาดครับ
เช็คไปที่หนึ่ง คีแวน
เออจะโม้ไปไหนนี่
พลังให้ข้างนี้ค่ะ second check คีแวน พลัง
<coughs> ขี้โม้จริงๆสาม
ให้ข้างนี้
damage ครับผมใบแรกครับคีครับพลังให้ vanguard แหวง อยู่ไหนวะเลขหนึ่ง second check ครับคีครับพลังให้ vanguard ไม่จะเอาไปไดไม่ออกตอนนี้ ไปที่สามครับออเดอร์ครับผม
ค่ะ สกิลฮิตเปิดหก
เอาไปไดซี่
ไม่มีเกรดสาม
โอเคครับ
อืม
ปึ๊บปึ๊บ
อืม
ตอนนี้ก็ตีไม่เข้าแล้วสินะ
ตีข้าง
<laughs> ปล่อยตายเลยครับเก็บไปทำซากอะไรไม่เชื่อ
ตีทาอีก งานเดมนะ งานเดมฟรีนะ
อุ้ยแรงจังแต่เอาไปเถอะ
งานเดมค่ะผ่านเลย
โอเคครับผม stand ครับ โด <laughs> นี่คือสนามมิวสิกเหมือนเดิมครับโซบัสหนึ่งครับผมโซสุดท้ายแล้วนะ เปิด top ห้าครับเจอเถอะขอร้องละไม่ไหวแล้ว อ๋อรวมมาติดกันอยู่สองใบอย่างนี้นี่เอง
เจอแล้วเหรอ
โอ้โหเด็กเด็กเหลืออยู่แค่นี้ต้องเจอแล้วล่ะพี่ยาพี่ยาฟาร์มจนมือไปหมดกี่ล้านใบแล้วนั่นน่ะ
แค่สองใบเอง
เอามาเบิ้ลเข้าโซครับคุณตาบวกห้าพันแล้วก็ผมคิซูน่าบวกอีกห้าพันก็จะเป็นหมื่นห้าเนาะ
อืม แต่พี่คนไม่มีใบนั้นแล้ว บูทไม่ได้ด้วย
<laughs> ไทย ทิ้งมือหนึ่งครับผม
เปลี่ยนได้ไหมอ่ะคุณตาห้ามลุก
ไม่น่าได้ละเพราะมันให้แค่เรียกาศนะครับ
โอ้น่าจะเก่งกว่าถ้าถ้าได้เงินด้วยจะเก่งมากเลย
ใช่ครับ มันจะโกงเลยแหละครับ เอาออเดอร์ขึ้นมือครับผม
เอาไปกาดเหรอกาดไม่ได้ขึ้นไปทำไมเนี่ย
คอเจ้าแม่ตะเคียนทอง battle ครับตะเคียนทองตีหมื่นห้าที่ vanguard ไม่
ฮิตทำอะไร
ฮิตอาไงได้หมื่น soul charge หนึ่งถ้าไม่ฮิตเข้าบ้านหนึ่งเข้าโซจอสอง
ให้ฮิตดีกว่า damage check เกรดสาม
โอเคครับผมไงด้านหนึ่ง soul charge หนึ่งครับ เงียบ soul charge หนึ่ง คุณตาบอกห้าพันครับ คุณตาตีครับถ้าเอให้อีกห้าพันแล้วถ้าเอบอกห้าพัน
ทิ้งมือหนึ่งใบเป็นคริ
โอเคครับผม twin drive ครับใบแรก คุณตาครับใบที่สองทาเอะครับผม ใช้ skill ของคุณตาครับสวากาเกตสามเงียบ ทิ้งมือสองครับทิ้งเป็น คุณตากับ อืม ออเดอร์ครับ คุณตาลุก ได้ลบหนึ่งครับผมคุณตาตีครับอ่าทาเอะให้ห้าพัน เป็นสี่หมื่นสาม
ทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งเป็น
โอเคครับทาเอะบวกห้าพัน
ทิ้งเป็น
โอเคครับได้เช็คครับใบเดียวไม่มี trigger ครับเป็นคุณตา มันจะเป็นสองหมื่นบวกห้าพันสองหมื่นห้าตี van ครับ
สองเจ็ด
โอเคครับผมจบเพลินแล้ว
อืม เต้น จนหนึ่งใบย่า ไลท์สปาร์คเฮอร์คิวลิส
เออแล้วมือพี่ว่ามีอยู่หกใบ
โปรเทค สกิลดูดอากาศจุ๊บๆดูดไปไหนดีห้าแดมแล้วยังไงก็ไม่ฮิตอยู่แล้วล่ะดูดหลังแวนแล้วกัน
จ้ะ
บวกไปสองหมื่นห้า อืมแล้วก็ battle เลย
มาเลยครับ
บัสสอง
เฮ้ยพี่ยังไม่เอา bubble ขึ้นมือเลย
บัสยังไง
ยังไม่บาสเลยบาสเอา bubble ขึ้นมือก่อนเอ้ยพี่ใจดีมากพี่ลืมขอบคุณครับ
อ่าให้ให้ให้ ไม่รู้แต่ตอนนี้พี่ย่าบอกห้าพันทั้งสนามซึ่งพี่โอ๊ตยืนห้าแดมพี่โอ๊ตไม่สามารถปล่อยได้แล้ว
ใช่ครับถูกต้องที่สุด
แล้วพี่โอ๊ตก็จะลงห้าพันทั้งสนามด้วย
เหรอ แรงอ่ะ
พอพี่ย่ากดแล้ว แวนตี้ สิบสองยี่สิบสองสองห้าพันสามสิบเจ็ดแวนการ์ดตีใส่แปดพัน
ก็ไปกายครับทิ้งเป็น อ๋อกดเลยปวดหัวเลยทิ้งเป็นคุณตาครับ
twin drive first check เกรดสอง second check trigger ไม่มี
อ่า
แต่พี่โอ๊ตลุกข้ามไม่ขึ้นอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
เก้ากับแปดสิบเก้ากับเจ็ดสิบหกยี่สิบหก vanguard ตีใส่แปดพัน
หมื่นห้าแล้วก็เสพอีกห้าพันครับก็จะเป็นสองหมื่นแปด
โอเคสองหมื่น อ่าสิบเก้ายี่สิบเก้า van
อันนี้จะเป็นยี่สิบแปดกับอีกหมื่นห้าสี่สามครับ
ผ่านเลยพี่โอ๊ตลุกไม่ขึ้นดิ
ใช่แต่ว่าคุณตายังลุกขึ้นอยู่ ลุกไม่ขึ้นท่านจั่วครับผม
นี่พี่โอ๊ตเหลือแปดพัน
ข้อท่าเอครับทิ้งของท่าเอครับทิ้งมือหนึ่งทิ้งไปแบบนี้ครับ พี จี ไปเลย ยศเอาออเดอร์จาก drop zone ขึ้นมือครับผม ใช้ skill บับเบิ้ลครับเอาคอโซเลือกคุณตาบวกห้าพันแล้วก็ผลของคุณตาบวกอีกห้าพันครับ เลือกออเดอร์ครับคิโซนามิวสิกสวัสดหนึ่งไหวครับเปิดห้าหยิบหนึ่งใบขึ้นมือ เอาไปนี้ขึ้นมือครับ แล้วก็สับกอง
กองจะหมดแล้วสินะ
ใช่ครับกองจะหมดแล้ว ซึ่งพี่โอ๊ตก็ต้องปิด turn นี้แล้วครับ นี่ครับผม
ตีได้แค่สองรอบนะ vanguard แล้วก็ข้างอีกรอบหนึ่งแค่สาม รอบนะ
counter blast หนึ่ง bubble ขึ้นมือครับผม
พี่ว่าตีได้สามรอบเองนะ
ทำอีกรอบหนึ่งครับ บวกอีกหมื่นจะเป็นหมื่นห้าละ
โอเค
แล้วก็นี่ครับใบที่ชี้ขาดกับพี่ยา คอไลน์ครับ counter blast หนึ่งของไลน์ครับ retire rear guard ฐานะฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ แล้วก็บวกห้าพัน retire แล้วก็สลับตำแหน่งครับ
ตีอยู่เท่าไหร่
หมื่นห้าแต่ว่าแต่ว่าออเดอร์ให้แถวหน้าห้าพันไง
โอเค
มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นอยู่ที่
อืมอืมอืมทำไป
สองหมื่น battle ครับผม คุณตาไปเลย แล้วก็ทาเอให้อีกคนห้าพัน
ทิ้งมือหนึ่ง
มันก็จะเป็นแป๊บนึงนะทาเอจะเป็นหมื่นแล้วก็ อันนี้คุณตามอยู่ที่สองหมื่นก็จะเป็นบวกอีกหมื่น
ทิ้งมือแล้ว
โอเคครับผม twin drive ครับห้าพัน first check second check heal trigger heal ได้ครับผม ส่งพลังให้กับลาย แล้วก็ skill คุณตาครับผม soul blast หนึ่งที่เป็นเกรดสาม ที่มือสองครับ คุณตาจะ stand ได้ stand แล้วก็ bubble ครับผม counter blast หนึ่ง เอาขึ้นมือครับ คุณตาไปต่อเลยตีแล้วก็บวกคนละห้าพันก็จะเป็นคุณตาตีอยู่ที่ห้าหมื่นสามสองคีย์ครับผมเช็คไปเดียว
ข้างนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวครั้งนี้บวกห้าพันด้วย ครั้งนี้ก็จะเป็น ยี่สิบยี่ห้าบวกออเดอร์ห้าพัน อ๋อออเดอร์บวกแล้วจะเป็นยี่ห้าครับ แล้วก็ คนที่จะเป็นสามสิบ
แมนเท่าไหร่นะ
เป็นห้าหมื่นสาม
พีจีทิ้งมือหนึ่ง
ได้เช็คครับผม ไม่มี trigger ครับ สองหมื่นห้าครับผม
อืม
พี่เราต้องถือ heal trigger กับหมื่นห้าในมือเท่านั้นครับถึงจะรอดจากจังหวะนี้
หนึ่ง damage เลย
เอาสิ
ไม่มี
เย่ อ๋อขาดห้าพันใช่ไหม
เป็นได trigger ทำไมอ่ะ
อะไร
ถ้าเป็นได trigger ก็รอดแล้วเนี่ย
อ้าวเขาต้องชี้ชะตานี่ deck พี่เหลือ trigger เต็มเลยนี่
ไหนเต็มเลย
นี่ทั้งสามใบต่อหกแล้วเบอร์วันเลยติดกันสองใบ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไประหว่างเมกาโคโลนี่กับคุณตานะคะก็เป็นพี่โอชนะไปค่ะ
เย่
ค่ะสำหรับทุกคนที่อยู่ดูก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe พวกเรานะคะพยายามทำคลิปให้ดูในทุกๆครั้งแล้วก็ทุกๆโอกาสที่สามารถทำได้เนอะในระหว่าง deck ต่างๆที่ทุกคนสนใจพวกเราก็จะทำให้นะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย